มาได้จ้ากินข้าวก่อนกินข้าวนะคะเครื่องปั่น อเนกประสงค์นะคะ ตัวเองก็ปั่นเนี่ยค่ะ ถั่วห้าสี หกอัน แล้วก็มันร้อนๆอยู่ก็จะเอาฝาคว่ำไว้ก่อน ตอนเย็นถึงจะเอาเข้าตู้เย็นใครสนใจเครื่องปั่นเดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ปั่นไว้แบบนี้ก็คือกินได้แค่หนึ่งแก้วค่ะแต่ จะปั่นไว้กิน หรือใครจะห่อนะคะมี ก็ห่อไปที่ทำงานใส่กระติกน้ำร้อนไปนะคะเก็บอุณหภูมินะคะเอาไปกินที่ทำงานนะคะถั่วห้าสีนะคะตอนเที่ยงตอนเย็นนะคะ ก็ได้นะคะ หรือใครจะเข้ากะดึกนะคะก็ใส่ แก้วเก็บอุณหภูมิไว้ได้นะคะส่วนตัวก็ตอนเย็นก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นไว้กินตอนเช้าตอนเช้าตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็จะได้กิน นมธัญพืชค่ะ มากินข้าวด้วยกัน บ่เว้าหลายใหญ่ห้างจ้ะ วันนี้ ต้ม ซี่โครงหมู ใส่ ฝัก ใส่หัวไชเท้าแล้วก็แครอทจ้ะ เครื่องปั้นผู้ใดสนใจเดี๋ยวปักหมุดให้เด้อ <laughs> ยังไม่บอกอีกวันนี้รีบนะคะ วันนี้รีบนะคะกินแล้วก็จะไปทำงานแล้วค่ะ อืม ใส่มือเด้อ ถ้าเป็นหมูบดจ้ะ เขาก็จะเฮ็ดเป็นก้อนน้อยๆย่อนปอกย่อนปอกลงไปบ่ต้องแหน ตักสดตักสดโลด อันนี้ก็ได้อรรถรส แซ่บดี หูจักแหนบ่พวกเจ้า <laughs> เขาเรียกว่าแทะกระดูก อืม อืม อร่อยมาก แบบเร่งด่วนเนาะ เวลากระชั้นชิดกินประณีตไม่ได้ <laughs> มีเวลากระชั้นชิดแบบกินประณีตไม่ได้ที่เห็นเรียบร้อยเรียบร้อยเพราะว่าใจเย็นวันไหนหยุด หรือตื่นเช้า วันไหนเธอ ตื่นสายก็ยังตีล่ะ รู้จักความกินแบบฟ้าๆว่ากินเป็นแบบใดแบบนี้แล้ว <laughs> บ๊ายบาย